I'm in front of the prison camp.
Excellent, Snake. Age hasn't slowed you down one bit.
Kept you waiting, huh?
สวัสดีครับ ที่นี่คือ Dad Gamer Thailand นะครับ กับสกู๊ปพิเศษ สิบห้า นาที สิบ บาท ภายใน สิบห้า นาทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ให้ย้อนเวลากลับไปทำความรู้จัก และย้อนรำลึกถึงที่มาของเกมเก่าๆ ที่เราประทับใจกันครับ ผม Leo Put อยู่ประจำการเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากช่วยไลค์ช่วยแชร์ บอกต่อ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวทั้งหมด พร้อมกับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กับช่องเล็กๆ ฝากเอาไว้ในซอกข้อพับด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Metal Gear Solid กันครับ Metal Gear Solid เนี่ยเป็นเกมจารกรรมลอบเร้นนะครับ สายลับแอคชั่นที่ถูกกล่าวขานถึงเป็นอย่างมาก ในเรื่องของความมัน ความตื่นเต้น และเนื้อหาที่ชวนติดตามตลอดทั้งการเล่น จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ Metal Gear เนี่ยมีความเป็นมาที่ยาวนาน ถูกผลิตแล้วก็ลงให้กับคอนโซลจากอดีตสู่คอนโซลรุ่นใหม่ หลายต่อหลายเจเนอเรชัน ยังไม่มีใครลบสถิติความสำเร็จของ Metal Gear ได้เลยครับ บิดาผู้ให้กำเนิด Metal Gear คือคุณฮิเดโอะโคจิมะ หรือบุคคลที่เราเรียกกันติดปากว่าเทพโค ว่ากันว่าในยุคหนึ่งของวงการภาพยนตร์ญี่ปุ่น ในช่วง เซเวนตี้ส์ ถึง เอทตี้ส์ ทางญี่ปุ่นไม่ค่อยนิยมนำภาพยนตร์แอคชั่นจากทางฝั่งอเมริกามาฉายในโรงภาพยนตร์บ้านพวกเขาสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องโดยสาเหตุอะไรนั้นทางเราก็ไม่ทราบแน่ชัด แต่ว่าก็อาจจะเป็นด้วยเรื่องของความเป็นชาตินิยมที่สูงตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นนั่นเองครับ แต่ทว่าก็ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่ม รวมไปถึงคุณโคจิมะด้วย ที่มักจะไปหาภาพยนตร์แอคชั่นสายลับ หรือว่าภาพยนตร์แอคชั่นแนวตำรวจคู่หูของฝั่งอเมริกา จากร้านค้าที่เน้นจำหน่ายภาพยนตร์สำหรับตลาดทางเลือก ในรูปแบบ format ต่างๆ เช่น ม้วนวิดีโอ วี เอช เอส Laserdisc มาเปิดชมในบ้านของตัวเองกันครับ ด้วยความเป็นชาตินิยมของญี่ปุ่นในสมัยนั้นนี่เองนะครับ จึงทำให้คอหนังในยุคนั้นเนี่ยกว่าจะได้ชมภาพยนตร์แอคชั่นมันๆสักเรื่องที่ตัวเองชื่นชอบ นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่สะดวกง่ายดายนักนะครับ เพราะว่าต้องออกแรงกันค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว คุณฮิเดโอะโคจิมะเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้เรื่องภาพยนตร์เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในทางแอคชั่น ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งฮอลลีวูดหรือว่าจากฝั่งฮ่องกงในยุคนั้น รวมถึงยังให้ความสนใจในเพลงสากลยุคนั้นด้วยว่ากันว่าแรงบันดาลใจในการเขียนเนื้อเรื่อง และการที่เขามีไอเดียบรรเจิด ที่เป็นจุดกำเนิดของเกมระดับตำนานอย่าง Metal Gear เนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากภาพยนตร์ที่เขาเสพในยุคนั้นทั้งสิ้นครับ เพราะใครก็ตามที่เคยสัมผัส gameplay ของเกม Metal Gear จะรู้ว่าสิ่งที่คุณฮิเดโอะใส่เอาไว้ในเกม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง cutscene จะมีความเป็นภาพยนตร์ในยุค เซเวนตี้ส์ เอทตี้ส์ สูงมากๆนะครับ ย้อนกลับไปสู่จุดกำเนิดของเกม Metal Gear ในอดีต เมื่อถึงเวลาที่ความคิดนั้นตกผลึก โอกาสเอื้ออำนวย จึงเป็นเวลาถือกำเนิดสายลับที่มีนามว่า Snake ฮิเดโอะเคยกล่าวเอาไว้ในสื่อเกมของญี่ปุ่นในยุคนั้นนะครับว่าตัวละครของ Snake ในซีรีส์ Metal Gear นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครจากภาพยนตร์สายลับหลายเรื่องด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น Escape from New York ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จากตัวละครอย่าง Snake Plissken และตัวละครอย่าง John Rambo จากภาพยนตร์ชุด Rambo รวมไปถึงตัวละครสายลับ James Bond จากภาพยนตร์ชุด ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั่นเอง จึงนำส่วนต่างๆและความสามารถของ character ที่กล่าวมานั้นมาประกอบรวมกัน จึงถือเป็นจุดกำเนิดของสุดยอดสายลับระดับตำนานในโลกของวิดีโอเกมอย่าง Solid Snake สำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงของเกม Metal Gear นะครับ คงจะสังเกตทุกอย่างบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะในรายละเอียด อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนเกมหลายๆคนคงจะสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็สัมผัสได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือเพลงประกอบที่ละเมียดละไมที่คุณโคจิมะจงใจใช้วงออเคสตรานะครับ เพื่อที่จะบันทึกเสียงบรรเลงดนตรีประกอบให้กับเกมลูกรักของเขา แล้วก็ยังพ่วงด้วยเพลงสากลในยุคนั้น ยกตัวอย่างเช่นเพลง Take on Me จากวง อาฮ่า Final Countdown ของวงยุโรป รวมถึงเพลงเปิดตัวที่ได้ยินแล้วต้องขนลุกอย่างเพลง The Man Who Sold the World และเพลง The Sin of Father และอีกหลายๆเพลงที่โด่งดังในยุคนั้นเอามาซ่อนไว้เป็น Easter Egg ของเกมนะครับ เพื่อที่จะสร้างอรรถรสให้กับผู้เล่นได้ผ่อนคลายและไม่เครียดกับสถานการณ์ที่เจอที่เกิดขึ้นในเกม ตัดสลับกับ cutscene แบบภาพยนตร์ที่เห็นแล้วชวนให้ไม่อยากกดข้าม หรือว่าวาง controller เลยครับ โดยเฉพาะ Metal Gear Solid Ground Zero และ Metal Gear Solid ห้า The Phantom Pain ที่คุณฮิเดโอะบอกว่าใครที่ไม่เคยเล่นเกม Metal Gear ภาคเก่าๆมาก่อนเลย แค่หยิบสองภาคนี้มาเล่น ก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องของ Metal Gear ทั้งหมด สนุกแล้วก็จะอินกับมันไปได้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เขาคลั่งไคล้มาทั้งชีวิตได้มารวมเอาไว้ในเกมของเขาสองชุดนี้แล้วนั่นเองนะครับ และหากสังเกตตัวละครของ Snake ในภาคนี้ดีๆ เราก็จะเห็นด้วยนะครับว่าตัวละครของ Snake ที่เราบังคับหรือว่าเล่นอยู่นั้น จะต้องมี Walkman พกติดเอวไปด้วยตลอดเวลาในการทำภารกิจ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆ ที่ทำให้ character ของตัวเอกนั้นเด่นชัด แล้วก็มีมิติมากขึ้นครับ ในความเกี่ยวข้องของ Metal Gear กับวงการฮอลลีวูดนั้นก็มีความคาบเกี่ยวกันอยู่หลายส่วนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพากย์เสียงตัวละคร มีข่าวลือหนาหูในยุคนั้นเกี่ยวกับคนที่จะมาลงเสียงให้กับตัวละครของ Snake นะครับ มีนักแสดงหลายคนด้วยกันนะครับที่คุณโคจิมะเล็งเอาไว้ อยากจะให้มาลงเสียงให้กับตัวละคร Snake ของเขา แต่ว่าก็พลาดโอกาสไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนิโคลัสเคจที่ดังมากๆนะฮะจากเรื่อง Face Off หรือว่าดอฟ ลันเกรนนะครับที่มีความคล้ายคลึงกับ Snake ในจินตนาการของคุณฮิเดโอะโคจิมะ เพียร์ส บรอสแนนที่โด่งดังสุดๆกับบทบาท ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในตอน Golden Eye รวมไปถึงคีเฟอร์ ซัตเทอร์แลนด์ที่รายหลังเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ได้มาร่วมงานกันจริงๆในภาค Phantom Pain และ Ground Zero ครับ Metal Gear นั้นอัดแน่นไปด้วยเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามของสงครามจักรกลแห่งอนาคตนะครับ พร้อมกับนักรบกลายพันธุ์ที่เป็นความลับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงสงครามเย็น ว่ากันด้วยเรื่องราวของทหารรับจ้างเดนตาย และสุดยอดทหารสายลับโคลนนิ่ง เรื่องราวของเกม Metal Gear เป็นเรื่องราวของหน่วยทหาร Foxhound และหน่วยทหาร Greyhound ที่มีรัฐบาลชักใยอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับเงินทุนสนับสนุนในการสร้างอาวุธล้ำอนาคต และอาวุธนิวเคลียร์ชีวภาพ รวมไปถึงการทดลองสร้างสุดยอดทหาร ครึ่งคนครึ่งหุ่น ให้กับทหารรับจ้างเดนตายทั้งสองหน่วย เพื่อที่จะมาใช้ห้ำหั่นกันเอง แบบมหากาพย์อลังการไม่รู้จบ แบบที่เล่ากันในคลิปนี้คลิปเดียวไม่หมดกันเลยนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยสัมผัสเกมนี้ หรือว่ามีภาคไหนที่ตกหล่นไป ลองไปหากลับมาเล่นกันดูนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าทุกๆนาที ที่คุณใช้เวลาไปกับมันอย่างแน่นอนครับ Metal Gear เริ่มวางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แบบตลับแล้วก็ลงให้กับคอนโซลที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในยุคนั้น อย่าง Famicom ของ Nintendo ต่อมาผู้พัฒนาวิดีโอเกมจึงพัฒนาเกมจากเกม แปด บิต ที่มีมุมมองแบบ Bird Eye View เป็นแบบเต็มตัว Full Polygon นะครับ พัฒนาแล้วก็จัดจำหน่ายโดยบริษัท Konami และตัวเกมวางจำหน่ายให้กับเครื่อง PlayStation หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตัวเกมกำกับและอำนวยการสร้างเขียนบทโดยคุณ HideoKojima ตัวเกมได้เปิดตัวในงานโตเกียวเกมโชว์นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และแสดงในงาน Electronic Entertainment Expo ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ และนับได้ว่าเกม Metal Gear นั้นเป็นเกมแนว Stealth เกมแรกของโลก หลังจากนั้นก็มีการสร้างออกมาสู่คอนโซลยุคใหม่อย่าง Xbox ของ Microsoft และ PlayStation ในเจเนอเรชันถัดๆมาด้วยนะครับ รวมไปถึงแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น พี เอส พี และลง พี ซี อีกด้วยครับ เร็วๆนี้นะครับมีข่าวออกมาว่าจะมีการนำ Metal Gear มาสร้างเป็นภาพยนตร์ หลังจากที่มีการปล่อยข่าวออกมาเมื่อช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในขณะที่เกมภาค Son of Liberty กำลังทำเงินให้กับ PlayStation สอง อย่างมากมายอยู่ แต่ว่าข่าวที่ว่าก็เงียบหายไปนะครับ ต่อมาในปัจจุบันก็มีข่าวลือกลับมาอีกครั้งหนึ่งถึงการประกาศสร้างแบบจริงจัง โดยคราวนี้ว่ากันว่าบทนำของ Snake นั้นจะตกอยู่ในมือของนักแสดงมากฝีมืออย่างออสการ์ไอแซค ซึ่งเราก็ได้แต่หวังว่าข่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงนะครับ และ Solid Snake ก็จะได้มาโลดแล่นในวงการภาพยนตร์อย่างเต็มภาคภูมิสักที และนี่คือ สิบห้า นาที สิบ บาท ช่วงเวลาอันแสนกระชับ ที่จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้น กลับไปขยายเกร็ดต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ในโลกของวิดีโอเกม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าคุณชอบโปรดบอกให้เรารู้โดยการ Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ถ้าอยากจะให้เราปรับปรุงก็คอมเมนต์เอาไว้ หรือว่ากด dislike ก็ได้นะครับ เขียนข้อความแนะนำเพิ่มเติมก็จะถือว่าเป็นพระคุณมากๆ เราจะได้มีโอกาสปรับปรุงตัวและปรับปรุงคุณภาพของคอนเทนต์ของเราในโอกาสต่อไปครับ ในคราวหน้าเราจะพาคุณผู้ชมกลับไปขยายโลกของเกมในเกมไหนอีก กรุณาติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Dad Gamer Thailand ขออนุญาตจบสกู๊ปวันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ